ไอ้ปลอมมันค้นนะครับเดี๋ยวผมจะกล่าวนำนะครับ พร้อมเราส่งสัญญาณกันนะครับ ใครจะข้ามมาเลยมั้งนะครับ ไม่ปลื้อข้าวตามรอบคนซ้ำจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับเดี๋ยวเราจะไหว้ข้าวพระพุทธโคนนะครับเพราะถือว่าได้ถวายแก่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าด้วย อิมัง สุป สังกัสสะ ปูเชมิ พุทธัสสะบูชา ศักดิ์สิทธิ์เทวดา องค์ในไม่ว่า บูชายันตี ธัมมัสสะบูชา พระภูมิเทวา ทั้งเก้าพระองค์ ลูกเจ้ากรุงปาลี และพระเกศทั้งเก้าพระองค์ บูชายันตี สังกัสสะบูชา ครูหม้อตายาย ถูกไหว้ถูกองค์ บรรพบุรุษทั้งหลาย บรรพชนทั้งหลาย สองควายสามควาย สี่ควายแปดตระกูล ตั้งควายเคยควายพาย ตั้งที่รู้จักน้ำไม่รู้จักน้ำ ตั้งที่อยู่สถานที่ตรงนี้ และอยู่ที่ใดๆบูชายันตี ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าก็น้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา เครื่องบวงสรวง ทั้งบัตรประเกศ เตเก้าเต12และเครื่องกายบวช ทั้งก้องข้าวก้องว่าน แก่ฐานทั้งหลาย ที่ได้เสด็จ มายังบนทนพิธี เบื้องหน้าแห่งนี้ก็ฐานทั้งหลาย จงรับเครื่องสักการะบูชา ของข้าพเจ้า คุณ แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม ทุกประการ ดังที่ข้าพระเจ้าปรารถนา และข้อพรต่อฐาน ขอให้ส่งความมุ่งมั่นปรารถนา ปรารถนา สิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ ได้เงิน นึกทองให้ได้ทอง ให้ไล่น้องของเกีย ลาบมาไม่คาดซ้าย สัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์ อุบาทจังไร อย่ามาต้องกายา ข้าพเจ้าทั้งหลาย บริวารทั้งหลาย ครอบครัวทั้งหลาย ทั้งลูกและหลาน ทั้งที่อยู่สถานที่ตรงนี้ และอยู่ที่ใดๆ ขอให้ท่านทำไปรักษา คุ้มครอง และแคล้วคลาด ปลอดภัย ทุกประการเทิน ไปพักได้เลยครับ พักในเครื่องสร้างเวยได้ทุกชนิดเลยครับ อาจจะไม่ต้องรุ่มก้าวไปนะครับตอนนี้โตวิโจ้เปือน จะโตไปเลยครับมาดิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปะทิติธัมมังปะทิติสังฆังปะทิติ ทิติเดโชใจจงบังเกิดมีแก่หม้อน้ำพระพุทธานี้ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัม